สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนในช่องอยู่พอเพียงที่ดินชัยนาทกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนมีที่ดินติดคอนกรีต เดินทางสะดวก ราคาเริ่มต้นเพียง 75,000 บาทเท่านั้น มาแนะนำเพื่อนๆกันนะคะ ก่อนรับชมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe จะได้ไม่พลาดที่ดินแปลงใหม่ๆกันด้วยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลสะพานหิน อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท ที่ดินของเรามีให้เลือกทั้งหมด 7 ล็อกด้วยกัน ล็อก G1 ขนาด 74 ตารางวา ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ราคาอยู่ที่ 75,000 บาท ล็อก G2 ถึง G7 ขนาด 100 ตารางวา ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตเช่นกัน ราคาอยู่ที่ 99,000 บาท เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง และฟรีค่าโอนด้วยนะคะ ราคาไม่ถึงแสนแบบนี้มาไวไปไวมากๆเลยนะคะ ที่ดินของเราติดถนนคอนกรีตทุกล็อก เดินทางสะดวกสบาย มีน้ำประปาและเสาไฟฟ้าหน้าแปลง มีเพื่อนบ้านติดชุมชน และห่างจากโรงเรียนเพียง 1 กิโลเมตร อนามัยสะพานหิน วัดสะพานหิน 3 กิโลเมตร อำเภอหนองมะโมง โรงพยาบาล สถานีตำรวจ เซเว่น ธกส 17 กิโลเมตร และห่างจากอำเภอวัดสิงห์ วัดปากคลองมะขามเฒ่า 29 กิโลเมตร อำเภอเมืองอุทัยธานี วัดท่าซุง 39 กิโลเมตร อำเภอเมืองชัยนาท สวนนก 44 กิโลเมตร และห่างจากกรุงเทพ 206 กิโลเมตร เดินทางเพียง 2 ชั่วโมงกว่าๆ ก็ถึงแปลงที่ดินแล้วค่ะ ที่ดินของเราบรรยากาศดีมาก เหมาะสำหรับปลูกบ้าน เปิดร้านค้าขาย หรือจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรก็ได้ค่ะ และที่สำคัญบริเวณนี้น้ำไม่ท่วมด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถนัดชมที่ดินได้ที่เพจอยู่พอเพียงที่ดินชัยนาท หรือสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0942622829 สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ